สวัสดีค่ะ ดวงดีกับเลขเด่นช่องแม่น้องแจงมาแล้วค่ะ วันนี้เป็นวันที่สิบห้าเนาะค่ะเนาะ แม่น้องแจงก็ได้มาพบมาพ้อกับ เอฟ ซี อีกคือเก่า เป็นคลิปที่สองของวันเนาะค่ะเนาะเป็น คลิปโค้งสุดท้ายทุกสำนักที่ที่แม่น้องแจงมีนะคะเด้อแม่น้องแจงก็สิมาสรุปทุกสำนักให้เนาะค่ะเนาะ สิเป็นตัวใดแน่เพิ่นเน้นตัวใดแน่มีเซียนใดแน่ที่เพิ่นเคยเข้ามาแม่น้องแจงก็สิมาเว้าในคลิปนี้คลิปเดียวเด้อค่ะเด้อร่วมรัดตัดตอนเลยโค้งสุดท้ายมื้ออื่นเลขออกแล้ว แม่น้องแจงนำมาเป็นแนวทางหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อค่ะเด้อ บ่สนับสนุนการพนัน แม่น้องแจงก็ขอขอบพระคุณเซียนทุกท่านที่ส่งแนวทางมาให้แม่น้องแจงเนาะค่ะเนาะ ขันบ่มีเซียนก็บ่มีแม่น้องแจงคือเก่าขันบ่มี เอฟ ซี ก็อีกคือกันค่ะขอขอบพระคุณ เอฟ ซี คือกันเด้อค่ะเด้อที่อยู่กับช่องแม่น้องแจงมาเป็นกำลังใจให้กับแม่น้องแจงเนาะค่ะเนาะก่อนจะไปรับชมรับฟังตัวเลขแม่น้องแจงก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่น้องแจงด้วยนะคะ มาค่ะเฮาไปเบิ่งเลขโค้งสุดท้ายทุกสำนักสรุปงวดนี้ประจำวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้วยกันนะคะว่าชุดสรุปทั้งหมดทุกสำนักจะมีอะไรบ้างนะคะไปค่ะไปดูนำกันจ้า เนาะค่ะเนาะเฮามาเบิ่งเซียนคนแรกประจำช่องของแม่น้องแจงเลยนะคะขอขอบพระคุณเซียนทุกท่านเนาะค่ะเนาะที่ได้ส่งแนวทางมาให้แม่น้องแจงแบ่งปัน เอฟ ซี เด้อค่ะเด้อ เอ่อเซียนทุกท่านเพิ่นก็ฝากมาบอกเด้อค่ะว่าเพิ่นก็เฮ็ดเต็มกำลังเต็มความสามารถเพิ่นเนาะค่ะถูกผิดก็ตามสูตรเนาะค่ะเนาะ แม่น้องแจงก็ขอขอบพระคุณอีกเทื่อนึงค่ะเอาไปเบิ่งเซียนคนแรกกันเลยเด้อค่ะก็คือเซียนโอคนอุบลเด้อค่ะ เป็นแนวทางบนอย่างเดียวนะคะเซียนโอคนอุบลวิ่งสี่เด้อค่ะเด้อ จับคู่ ก็มีสี่เก้ามีห้าสี่ มีห้าหกมีหกสี่นะคะหางเดียวนะคะสามตัวเน้นๆหางเดียวเก้าห้าสี่นะคะ บนอย่างเดียวเด้อค่ะวิ่งสี่ ของเซียนโอคนอุบลเนาะค่ะขอบพระคุณอย่างสูงเด้อค่ะที่ได้นำแนวทางมาให้แม่น้องแจงแบ่งปัน เอฟ ซี เนาะค่ะเนาะเฮามาเบิ่งเซียนคนต่อไปเนาะค่ะเนาะ เป็นแนวทางของแม่จิตเด้อจ้า แม่จิตวิ่งห้านะคะ จับคู่มีห้าสอง สี่ห้า ห้าห้า แปดห้า ล่างอย่างเดียวนะคะไปกับ เน้นให้ห้าสองเด้อค่ะเด้อ กันแปดห้านะคะของแม่จิตเนาะค่ะเนาะ ขอขอบพระคุณแม่จิตเด้อค่ะที่ได้นำแนวทางมาให้แม่น้องแจงแบ่งปัน เอฟ ซี ค่ะ อ่าล่างอย่างเดียวนะคะไปกลับของแม่จิตเนาะค่ะแคปหน้าจอเลยเด้อค่ะเด้อ ส่วนอันนี้เป็นเลขวิ่งบนล่างไปกลับเนาะค่ะเนาะของเซียนใหม่ค่ะ เลขวิ่งบนล่างไปกลับของเซียนใหม่วิ่งศูนย์เด้อค่ะเด้อ อันนี้มาแปลกๆหมู่เนาะค่ะวิ่งศูนย์เพิ่นให้ศูนย์สาม ศูนย์หก ศูนย์ห้า ศูนย์แปด จับคู่ บ่มีเน้นล่างนะคะเพิ่นเน้นบนอย่างเดียวเก้าศูนย์แปดเด้อค่ะ แต่ว่าเพิ่นเป็นแนวทางบนล่างเด้อค่ะเด้อ ไปกลับอย่าลืมเด้อค่ะเลขสี่คู่นี่งามตัวนี้ก็งามเด้อค่ะศูนย์สามนี่ ศูนย์สามกับศูนย์แปดงามอีหลีอยู่ แต่ว่าก็มาแปลกๆหมู่เนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะแนวทางของเซียนใหม่เนาะค่ะเนาะขอขอบพระคุณเซียนใหม่นะเซียนใหม่นะคะแนวทางบนล่างค่ะ ต่อไปก็เป็นของ ผู้ใหญ่ใจดีนะคะผู้ใดติดตามผู้ใหญ่ใจดีอยู่กับอย่าพลาดคลิปของเพิ่นนะคะเพิ่นสามหางค่ะงวดนี้เน้นมาเลยค่ะ ผู้ใหญ่ใจดีบอกว่าความแรงของสูตรสี่แปดกับแปดหานี่แรงเท่าๆกันเด้อค่ะ กัน ห้าหนึ่งนะคะแนวทางบนล่างนะคะห้าหนึ่งแปดห้าสี่แปดสามตัวเพิ่นให้สี่แปดห้า แล้วก็หนึ่งสี่แปดเด้อค่ะ บอกง่ายๆเพิ่นก็คือว่าเพิ่นมักสองตัวนี้หลายแล้วก็สูตรมาทอๆกันความแรงของสูตรเนาะค่ะเนาะสี่แปดกับแปดห้านี่ค่ะขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีเด้อค่ะ ที่ได้บ่คันได้ถิ่มแม่น้องแจงอยู่กับแม่น้องแจงมาสามงวดสี่งวดปังสุงวดเด้อค่ะเข้าสุงวดตั้งแต่อยู่กับแม่น้องแจงมาเนาะค่ะเนาะ บัดนี้เฮาก็มาเบิ่งเลข เลขลับหลุดมาเด้อค่ะ เฮามาเบิ่งเลขลับหลุดมาเลขลับหลุดมาเป็นบนล่างวิ่งเด้อค่ะหนึ่งให้มาสามหางค่ะ มีสิบสอง หนึ่งสองกับหนึ่งแปด สามตัวเพิ่นให้ สี่ห้าหนึ่ง เลขลับหลุดมา วิ่งหนึ่งบนล่าง จับคู่หนึ่งสองหนึ่งแปด สามตัวหางเดียวสี่ห้าหนึ่ง นี่ล่ะค่ะเป็นเลขลับหลุดมาเพิ่นบ่ให้ออกชื่อออกเสียงเนาะค่ะเนาะผู้นี้ก็ได้ แม่น้องแจงก็จักสิตั้งชื่อเพิ่นมาจังใดนั่นนะขอขอบพระคุณหลายๆค่ะที่เอามาแบ่งปันแม่น้องแจง อันนี้เลขลับวงในเด้อค่ะหางเดียวโดดๆคือกันเอาส้นกันตัวนี้ สองอันนี้ เบิ่งแน่ เลขส้นกันตัวนี้ แม่น้องแจงกับหัวก็เห็น รับวงในหางเดียวนะคะสี่ห้าหนึ่งค่ะ เลขลับหลุดมาวิ่งหนึ่ง หนึ่งสองหนึ่งแปดเน้น สี่ห้าหนึ่งส้นกับตัวนี้พอดีพอดีค่ะแม่น้องแกงหัวก็เห็นเนี่ยขอโทษหลายๆนาจับตาด้วยค่ะเลขสองตัวเลขตัวนี้นาจับตาเลยค่ะ นาจับตามากเลย เอาเป็นว่าผู้ใดมักกะจัดขัดกะพานเด้อค่ะเด้อแม่น้องแจงก็เอามาแบ่งปัน เอฟ ซี ค่ะอันเลขลับวงในก็ขอขอบพระคุณหลายๆแล้วก็เลขลับหลุดมานี่ก็ขอขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะบัดนี้ก็มาเบิ่งโค้งสุดท้ายของพ่อแดงเลขแถมพระเอกของเฮาคือกันเนาะค่ะอันนี้ก็พระเอกจากล่องจากผู้ใหญ่ใจดีเนาะค่ะผู้ใหญ่ใจดีก็สุดยอดใน ที่หนึ่งของช่องแม่น้องแกงนะผู้ใหญ่ใจดี อ่าเลข พ่อแดงโค้งสุดท้ายเพิ่นเน้นให้เด้อค่ะเบิ่งชุดเต็มพ่อแดงโค้งสุดท้ายเอาชุดเต็มพ่อแดงโค้งสุดท้ายให้เบิ่งก่อนเนาะค่ะเนาะ ไปไวๆเลยเด้นี่สิบ่อยากนี่ชุดเต็มของพ่อแดงเลขแถมนะคะบนล่างวิ่งห้าตัวเดียวเด้อค่ะ จับคู่มีห้าสี่ ห้าหกห้าห้า ห้าสองเนาะค่ะเนาะของพ่อแดงเลขแถมเด้อค่ะบนล่างแนวทางบนล่างวิ่งหา โค้งสุดท้าย กัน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 เพิ่นกันให้หาสองเด้อค่ะเพิ่นเน้นหาสี่ สามตัวหางเดียวเพิ่นให้เก้าห้าสี่ ส่วนล่างเพิ่นกันตัวเดียวกันเด้อค่ะหาสอง คือเฮ็ดจังซี่ พ่อแดงเลขแถมเน้นหาหาเด้อค่ะเน้นหาหาเอา นี่ค่ะผู้ใดมากับอาจารย์คนใดเซียนคนใดก็จัดเลยเด้อค่ะเด้อ พ่อแดงเลขแถมอยู่กับแม่น้องแกงมาสองสองงวดนี้เด้อค่ะงวดก้อนนี้ เดี๋ยวเอางวดก้อนนี้ให้เบิ่งก่อนเด้อค่ะเพิ่นสิว่าแม่น้องแกงอันนั้นอันนี้นั่นนะพ่อแดงเลขแถมงวดวันที่หนึ่งสิงหาคม เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อแดงเลขแถมแม่ นี่เด้อค่ะพ่อแดงเลขแถมวันที่หนึ่งสิงหาคมที่ผ่านมาเนาะค่ะเนาะ งวดที่ผ่านมาเด้อค่ะของพ่อแดงเลขแถม เนาะค่ะเนาะเอาตัวอย่างให้เบิ่งซะก่อนนั่นนะ เพิ่นก็อยู่กับแม่น้องแกงสองงวดนี้ งวดนี้สองงวดนะคะงวดนี้ก็งวดที่สองเด้อค่ะเด้องวดนี้นี่แหละค่ะชอบก็จัดเด้อค่ะ บาดนี้ก็เป็นอ่า ของ อาจารย์น้อยคนมักเลขเด้อค่ะอาจารย์น้อยคนมักเลขให้วิ่งบนล่างมาสองกับหาเด้อค่ะเด้อ จับคู่ให้สี่สอง สี่ห้าแปดสอง แปดห้า ไปกับบนล่างนะคะของอาจารย์น้อยชุดเต็มชุดโค้งสุดท้ายค่ะแม่น้องแจงกับโค้งสุดท้ายให้เบิ่งน้ำบาทเนี่ย กันสี่สองเน้นสี่ห้า สามตัวเก้าสี่ห้า ส่วนล่างเพิ่นเน้นให้แปดห้าเด้อค่ะ กันแปดสองเนาะค่ะเนาะชุดเต็มของเพิ่น นี่เนาะค่ะนี่อันนี้คือชุดเต็มเพิ่นแยกบัดนี้ชุดเต็มเพิ่นมีส่ำนี้ค่ะ เป็นบนล่างไปกลับ บัดนี้เพิ่นก็แยกให้ แปดอยู่ล่างสี่อยู่บนเนาะค่ะเนาะในทำนองเลขแบบนี้สิเป็นจังซี่นะแม่น้องแจงสังเกตเบิ่งแล้วนี่ พ่อน้อยอาจารย์น้อยคนมักเลขก็อยู่กับแม่น้องแจงมาตั้งแต่กี้ก็สองสามงวดเพิ่นก็หายไปเพิ่นว่างวดนี้เลขเพิ่นเดินแล้วเพิ่นก็เลข มากลับอีกมาหาแม่น้องแจงอีกเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะ บาดนี้ก็มาเบิ่งของเจ๊พลอยเด้อค่ะเจ๊พลอยโค้งสุดท้ายเจ๊พลอยก็มาแล้วคือกันค่ะเจ๊พลอยชุดเต็มของเจ๊พลอยวิ่งเก้านะคะวิ่งเก้าค่ะบนล่างวิ่งเก้าจับคู่ให้ศูนย์เก้า สี่เก้า ห้าเก้าแล้วก็เก้าหนึ่งนะคะเด้อ สามตัวหางเดียวค่ะหนึ่งศูนย์เก้า ของเจ๊พลอยบ่ได้เน้นล่างเน้นบนเน้นแต่บนเด้อค่ะมัก ศูนย์เก้า หนึ่งศูนย์เก้า กันเก้าหนึ่งนะคะเพิ่นกันให้เก้าหนึ่งของเจ๊พลอยเนาะค่ะเนาะขอขอบคุณเจ๊พลอยนะคะที่ได้นำแนวทางมาให้แม่น้องแจงแบ่งปัน เอฟ ซี เนาะค่ะเนาะ เจ๊พลอยโค้งสุดท้าย นี่เนาะค่ะ เพิ่นให้ศูนย์เก้า กันเก้าหนึ่ง หนึ่งศูนย์เก้าส่วนล่างเพิ่นให้กันสี่เก้าเน้นห้าเก้าเด้อค่ะเด้อ ล่างเพิ่นเน้นให้ห้าเก้าเนาะค่ะเนาะ ของขอบคุณเจ๊พลอยเด้อค่ะบาดนี้ก็มาเป็นเพื่อนคุณลีเพื่อนคุณลีนี่ก็ ให้เลขมาชุดเต็มของเพิ่นก็วิ่งบนล่างสี่เด้อค่ะ ก็มีสี่ศูนย์ สี่สอง สี่ห้า สี่เก้า จับคู่ให้เก้าสี่ศูนย์เด้อค่ะเด้อ สามตัว เน้นค่ะโค้งสุดท้ายก็คือสี่ศูนย์เด้อค่ะกันสี่เก้า สามตัวหางเดียวเก้าสี่ศูนย์นะคะส่วนล่างเพิ่นเน้นสี่ห้าเด้อค่ะกันสี่สอง ของเพื่อนคุณลี่เด้อค่ะ ผู้ใดติดตามเพื่อนคุณลี่อยู่กับยายค่ะแนวทางของเพิ่นงวดนี้ เพิ่นว่าเพิ่นมั่นใจอยู่เด้อเพิ่นบอกแม่น้องแจงมา อ่าโค้งสุดท้ายเลขมีที่มาไม่ออกนามอันนี้ก็ อันนี้กับพระเอกของแม่น้องแจงอันนี้ก็เป็นที่หนึ่งของแม่น้องแจงคือกันเด้นี่อยู่กับแม่น้องแจงมาหางวดหลุดงวดหนึ่งเด้อค่ะ งวดว่าหันกับเขาเนาะค่ะเนาะ เลขมีที่มาไม่ออกนามบนล่างวิ่งสองนะคะ จับคู่ให้ก็มีศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สี่ สอง หก สองไปกับบนล่างนะคะงวดประจำวันที่สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะค่ะเนาะโค้งสุดท้ายเพิ่นจัดให้ค่ะศูนย์ สองเน้นๆนะคะกันสี่ สอง สามตัวหางเดียวเก้าศูนย์สองเนาะค่ะเนาะ อันนี้คือชุดโค้งสุดท้ายเพิ่นนะคะเหลือสองโตอันนี้ชุดเต็มเพิ่นมีสี่โตเนาะค่ะเนาะชุดเต็มเพิ่น อันนี้ชุดโค้งสุดท้ายเพิ่นเด้อค่ะเด้อ โค้งสุดท้ายเลขมีที่มาไม่ออกนาม บาทนี้ก็มาเบิ่งโค้งสุดท้ายของแม่ใจเนาะค่ะแม่ใจนี่ก็มาพร้อมกับเลขดับของเพิ่นเด้อค่ะ แม่ใจชุดเต็มวิ่งแปดเด้อค่ะวิ่งแปดบนล่างนะคะแม่ใจวิ่งแปดบนล่าง จับคู่ให้ก็มีสี่แปด มีห้าแปดมีศูนย์แปด แปดหกแล้วก็แปดสองเด้อค่ะเด้อ แม่ใจชุดเต็มจ้ะอันนี้ชุดโค้งสุดท้ายค่ะ กัน เพิ่นกันให้สี่แปดเพิ่นเน้นแปดห้าเด้อค่ะ สามตัวสี่ห้าแปดเนาะค่ะเนาะ แปดห้ากับห้าแปดไปกลับเอาเด้อค่ะเพิ่นกลับให้เรียบร้อยแล้วส่วนล่าง ศูนย์แปดเป็นตัวกันเด้อค่ะตัวเน้นก็คือแปดสองนะคะ เพิ่นก็มีเลขอยู่ห้าตัวเพิ่นตัดตัวใดออก เพิ่นตัดแปดหกออกเนาะค่ะเนาะ ตัดแปดหกออก ก็สิมีอยู่เลขเท่านี้เนาะค่ะเลขบนล่างเพิ่นก็เน้นให้เดียวจำนี้เนาะค่ะเนาะคันผู้ใดบ่มักก็ผ่านๆหรือว่าผู้ใดมักตัวใดมีตัวใดถึกตาก็แม่ใจนี่ก็บ่แม่นเรื่องเล่นๆเด้อค่ะคือแม่น้องแจงเว้าพื้นเพิ่นนั่นล่ะไปดูดวงมามักหลายนั่นล่ะอันนี้คือเลขดับของแม่ใจเด้อค่ะดับบนตรงๆแคปหน้าจอเลยเด้อค่ะศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง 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 สี่ หนึ่ง เจ็ด สอง สาม สอง เจ็ด สอง เก้า สาม สอง สาม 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 สี่ สี่ สาม เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สี่ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด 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 แปดดับบนตรงๆเด้อค่ะดับบนตรงๆส่วนล่างเนาะค่ะเนาะแม่น้องแกงก็รวมในคลิปเดียวกันเลยเด้อค่ะทั้งโค้งสุดท้ายทั้งเลขดับของแม่ใจ มานำกันเนาะค่ะเนาะดับล่างตรงๆเด้อค่ะก็มีศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หนึ่งเจ็ด สามสาม สามสี่ สามแปด สามเก้า สี่สาม สี่หก สี่เจ็ด หกหก หกเจ็ด เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ แปดสาม เก้าสาม เก้าเก้า อันนี้ดับล่างนะคะดับล่างตรงๆเนาะค่ะเนาะ ขอขอบพระคุณแม่ใจเนาะค่ะเนาะดับล่างตรงๆนะคะ ขอขอบพระคุณแม่ใจค่ะบัดนี้ก็มาเบิ่งแนวทางอ่ะ เป็นเป็นสูตรบนล่างสองตัวมาหนึ่งตัวเนาะค่ะเนาะแม่น้องแจงก็เลยเอามาจับคู่ให้ค่ะ แม่น้องแจงมาจับคู่ให้เนาะค่ะเนาะ นี่นะคะ สูตรที่เราทำไปแล้วนะคะ ก็ได้ศูนย์กับห้าแม่น้องแจงก็มาจับคู่ให้นะคะก็คือ ศูนย์แปด ห้าแปด สี่ศูนย์ สี่ห้า ศูนย์ห้า ห้าห้าเน้นสี่ศูนย์กับหาหานะคะ แนวทางบนล่างไปกลับเด้อค่ะเด้อท้ายเนาะค่ะเนาะบัดนี้เนาะก็เป็นเลขแม่น้องแจงวิ่งบนล่างสี่กับห้านะคะ แนวทางแม่น้องแจง จับคู่ให้มีสี่แปด สี่สอง ห้าสอง ห้าแปด แล้วก็สี่ห้านะคะ ของแม่น้องแจงแม่น้องแจงยานกอดข้อปั่นนะโค้งสุดท้ายเน้นๆนะคะ แม่น้องแจงเน้นให้ก็คือ สี่ห้านะคะ กันสี่แปดสามตัวหางเดียวเก้าสี่ห้านะคะ เก้าสี่ห้า ส่วนล่างแม่น้องแจงกันหาสองเน้นหาแปดเด้อค่ะ เน้นหาแปด ชอบก็จัดขัดก็ผ่านขอขอบพระคุณ เอฟ ซี เนาะค่ะเนาะที่อยู่กับแม่น้องแจงมา ตั้งแต่ต้นจนจบเนาะค่ะ คลิปนี้ก็ถือว่าโดนเนาะค่ะ เพราะว่าแม่น้องแจงก็มาสรุป แนวทางทุกสำนัก ของแม่น้องแจงที่มีขอขอบพระคุณเซียนทุกท่านเนาะค่ะเนาะที่ได้ส่งแนวทางมาให้แม่น้องแจง แบ่งปัน เอฟ ซี แล้วก็ขอขอบคุณอาจารย์ฟินา ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่าน อีกเทื่อนึง ที่เป็นกำลังใจให้กับแม่น้องแจงเนาะค่ะเนาะเอาเป็นว่าคลิปนี้แม่น้องแจงก็ขออวยพรให้ทุกคนโชคดี มีความสุขแล้วก็เฮงเฮงรวยๆกันทุกคนเด้อค่ะมื้ออื่นเฮาไปลุ้นไปนำกันค่ะว่ามื้ออื่นสิเป็นจังใดเนาะค่ะเนาะเป็นว่าคลิปนี้ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขอีกเทื่อนึงแล้วก็รวยๆเฮงๆปังๆเด้อค่ะ รวยๆเฮงๆปังๆมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ